คุณรังสิมันต์โรมก็ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นอีกนะคะ
อืม
โดยบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์หัวหน้าทีมสืบสวนคดีค้ามนุษย์ที่ต้องลี้ภัยออกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักข่าวก็ถามว่า ท่านโรมจะสานต่อเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเปิดประเด็นเรื่องนี้มาแล้วนะคะคุณโรมก็ให้สัมภาษณ์ว่าต้องดูก่อนว่ารัฐบาลจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงตนคิดว่าเรื่องนี้สำคัญและเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องตอบเพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของความมั่นคงและข้าราชการทั้งหมด
อืม
ว่าถ้าเขาเป็นข้าราชการที่ทำหน้าที่อย่างดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลลัพธ์ของการเป็นข้าราชการตรงฉินหรือไม่ ส่วนที่เด็ดจะมีอะไรต่อจากนี้หรือเปล่าคุณรังสิมันต์บอกว่า ตนไม่ได้เปิดเผยเอกสารหมดทุกอย่างเพราะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามเลยจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ก่อนถ้าหากว่าในสภาพูดทั้งหมดไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามอาจจะโดนประท้วงหรืออาจจะโดนฟ้องร้องดำเนินคดีได้ตนคิดว่าถ้าไม่ถึงขนาดทำให้คนไม่เข้าใจเรื่องราวก็อย่าเพิ่งเปิดดีกว่าเพราะบางคนอาจจะต้องใช้ในการต่อสู้ในศาล คุณโรมบอกว่าตัวการเรื่องนี้ใหญ่มากๆคือมีการเปิดประเด็นนะคะบอกว่าตัวการเรื่องนี้ใหญ่มากๆอยากให้โฟกัสไปที่นายพลสองคนในรัฐบาล
อืม
สองคนนี้เป็นคีย์หลักสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างแน่นอน ส่วนหลักฐานชิ้นนี้จะถูกนำไปใช้ในการอภิปรายมาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่คาดการว่าจะเป็นช่วงกลางปีนี้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณรังสิมันต์ก็บอกว่าอ๋อฝ่ายค้านยังไม่ได้คุยรายละเอียดถึงเรื่องนี้เลยยังไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดมากนักเพราะว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของรัฐบาลเป็นหลักแล้วก็อ้างไปว่าโอ้เดี๋ยวรัฐบาลก็ยุบสภาแล้ว
อ่าถ้ายุบสภาแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปิดหลักฐานเหรอ
ก็ต้องไม่เปิดหลักฐานคืออันนี้มันก็ทำให้คนบอกว่า
อ๋อ
คือแล้วก็สังเกตนะว่าในสถานการณ์ที่สังคมและโซเชียลพูดถึงเรื่องนี้มากเพราะว่าถือว่าคุณรังสิมันต์เนี่ยเปิดประเด็นเรื่องนี้ได้ดี
อ่าอ่า ครับ
นะคะและคนก็อยากรู้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าถ้าข้าราชการน้ำดีแล้วทำงานตรงฉินแล้วจะต้องลี้ภัยออกไปเนี่ยต้นตอของปัญหามันคืออะไรแล้ว
อืม
แล้วมันเกิดจากใครอะไรยังไงเนี่ยคุณรังสิมันต์น่าจะต้องมีการเปิดเผยหลักฐานชิ้นเด็ดออกมา
ถ้ามี
ถ้ามี ในจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
อืม
แต่นี่พอมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าอ๋อเอกสารเรามีหมดแหละแต่ว่าเราไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกันแล้วในการอภิปรายครั้งหน้าเดี๋ยวขอคุยกับฝ่ายค้านก่อนว่ายังไงเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็มาอยู่ไม่ถึงแล้ว
ก็คำถามคือรัฐบาลอยู่ถึงไม่ถึงนั้นเรื่องหนึ่งนะ
อืม
เรื่องที่คนอยากรู้คือหลักฐานคืออะไรที่บอกว่าไปเกี่ยวพันกับคนนู้นคนนี้เนี่ย
อืม
ต่อให้รัฐบาลอยู่ถึงหรืออยู่ไม่ถึงมันก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวพันกับการเปิดหลักฐานไม่ใช่เหรอเพราะ
ไม่เกี่ยว
ถ้ามีนะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณรังสิมันต์ให้ความสำคัญกับเรื่องของการค้ามนุษย์ซึ่งดีนะคะ
อ่า ครับ
อันนี้คือต้องชื่นชมว่าคุณรังสิมันต์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ให้ความสำคัญกับข้าราชการน้ำดีที่ทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วแล้วโดนแบบนี้ตามข้อมูลที่คุณโรมให้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนว่ามันเป็น มันเป็นช่วงจังหวะสำคัญที่น่าจะได้เปิดเผยหลักฐานต่อสังคมให้ได้รู้กันไป
อืม
แล้วก็รัฐบาลจะได้มาชี้แจง
ฮะ
ว่าข้อเท็จจริงของการออกไปของของพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยมันคืออะไรยังไงมันก็จะได้ชี้แจงความจริงกับสังคมกันไปแต่ว่าตอนนี้มีเพียงแค่การกล่าวหา
ฮะ
โดยที่ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนแถมเอกสารที่มีการเอามาใช้ในสภายังมีคนจับผิดอีก
ค่ะ
ว่าเอกสารที่ว่าตกลงมันเป็นของจริงหรือเปล่า